บอสโจประกาศแล้วครับ มื้อที่จะปล่อยเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับ เร็วเกินคาดนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งยังอยู่ในห้องอัดอยู่เลย เพลงยังอัดบ่ทันแล้ว แต่นะครับ หนุ่มโจก็คือหนุ่มโจพี่น้องครับ คิดไวทำไวนะครับพี่น้องครับ วันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้นะครับ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกๆการติดตามชมนะครับ เอามาเข้าประเด็นของเฮา มาเข้าเรื่องเข้าราวของเฮาเลยก็แล้วกันนะครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้บ่มีอีหยังมากมาย สั้นๆ พี่น้องครับ ขออนุญาตนะครับ ข้อมูลในเฟซบุ๊กของหนุ่มโจนะครับพี่น้องครับ ล่าสุดพี่น้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ไปเข้าห้องอัดมื้อนี้หนุ่มโจประกาศไว้เฟซบุ๊กแบบนี้เลยครับพี่น้องครับ ขอกำลังใจให้อีหล่าแน่ แฮชแท็กสาวส่ำน้อยคอยฮักนะครับพี่น้องครับ วันที่ 28 ตุลาคมนี้นะครับ พร้อมสะเดิดทั่วโลกพี่น้องครับ เอ้ย บ่ธรรมดานะครับพี่น้องครับ หนุ่มโจคิดไวทำไวนี่แหละครับ ถึงจะทันกับกระแสทันกับโลกในปัจจุบันโลกโซเชียลนะครับพี่น้องครับ หลายผู้หลายคนกะถ่ารอมาดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่ายามใดนะครับ อีหล่าสิได้เข้าห้องอัดมื้อนี้ ถึงมื้อถึงเว็นแล้วนะครับ หลังจากที่ได้เลื่อนมามื้อก่อนนะครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าไม่พร้อมเนาะ ผู้คุมเพิ่นบ่ว่างนะครับ และแล้วนะครับ มื้อนี้ตอนนี้เลยพี่น้องครับ ที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งกำลังเข้าห้องอัด และก่อนเข้าห้องอัดนะครับพี่น้องครับ แม่หน่อยนะครับ ซึ่งเป็นเซฟโซนที่ดีที่สุดและกำลังใจที่ดีที่สุดนะครับ ได้โทรมาให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ถึงห้องอัดเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศข้างหลังนะครับ พี่น้องไปติดตามชมได้ในช่องของพ่อเอกเนาะพี่น้องเนาะ ผมขออนุญาตเพิ่นนำคลิปมาเป็นส่วนประกอบในคลิปของเฮาแล้วกันนะครับพี่น้องครับ ไปฟังเบิ่งนะครับในคลิปของช่องพ่อเอกว่าแม่หน่อยเพิ่นโทรมาคุยอีหยังกับอีหล่านะครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้อีหล่า ส่งใจไปให้อีหล่ากันหลายๆนะครับพี่น้องครับ ขอให้เพลงนี้นะครับ สาวส่ำน้อยคอยฮัก ทะลุ 100 ล้าน 1,000 ล้านเร็วๆนะครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้บ่มีอีหยังนอกจากส่งกำลังใจให้อีหล่าครับ